สวัสดีครับพบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกแล้วครับผมวันนี้พาพี่ๆน้าๆมาที่หมายธรรมชาตินะฮะเป็นหมาย ที่น้ำไหลมาจากคลองน้ำอ้อมนะฮะแต่หมายนี้ก็คือ ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์นะฮะคือไม่ได้ปักหมุดไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนนะฮะเป็นหมาย คลองเล็กๆนะฮะก็คือค่อนข้างจะลงคันยากมันเป็นหมายแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งตลอด ก็เลยคุยกันน้าๆที่เขามาตกประจำว่าขอแจมด้วย <laughs> เคยมานั่งดูน้าเขาตกครั้งหนึ่งก็ร่วมตกไปแล้วแต่วันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะฮะ วันนี้ก็คือแจมกับนาๆเขาแล้วก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะครับผมจะลองดูว่าจะมีแต้มมีตัวเปล่านะครับมาติดตามผลงานครับผม ตอนนี้ 10 โมงตรงเลยนะครับผมเป็นเวลา 10 โมงตรงนะฮะ ลงคันเล็กๆ3คันแล้วก็ประตูไม่นั่งตกตรง ทางสะพานทางโค้งนิดนึงอีกคันหนึ่งก็ทั้งหมด4คันนะครับผมโอเคครับ นี่ครับหมายของเราเป็นหมายเล็กๆนะฮะ เป็น ถนนคอนกรีตสำหรับมอเตอร์ไซค์วิ่งพอสวนกันได้นะฮะแล้วก็มานั่งตกตรงหัวมุมโค้ง นี่ครับ ก็เลยรับปากกับน้าๆที่เขามาตกประจำว่า จะไม่บอกหมุดหมายนะครับผมเป็นหมายคลอง ที่รับมาจากคลองน้ำอ้อมอีกทีนึงนะครับ อ้าวประตู <laughs> ได้สักตัวยังเมื่อกี้ได้สวาย เมื่อกี้ประตูได้สวายเล็กตัวหนึ่งนี่ใช้ตะขอเดียวนะฮะตก กระปิว น้ำไหลแรงนะฮะตอนเช้าค่อนข้างจะแรงอยู่ฮะตอนนี้เริ่มน้ำเริ่มเดินนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม รอติดตามครับลงไปได้สักพักแล้วครับผม ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะฮะ
เคาะเคาะเคาะ ตรงกลางตรงกลางอ่ะ ตรงกลางนั่นแหละ เราต้องแข็งแรง
แต้มแรก
ตัวดัง
ไอ้พวกหลุดมาได้ก็ถือว่าดวงดีฮะ
เอาละเอาละ
เบ็ดเล็กมันก็เลยตัวเล็ก
แรงดีด้วย
นี่ครับ ไซส์จิ๋ว ใส่ไว้ก่อนนับแต้ม แมว แมวล่วงแล้ว <laughs> คันเกือบล่วง ถึงเผลอไม่ได้ถึงบอกคันเล็ก
อืม
เผลอได้
อยู่
วันนั้นคุณลุงยังล่วงเลย
เขาเล็กล่วงบ่อย
มันดึงแรงไงปลาตัวไม่ใหญ่หรอกดึง
โอ้โห วิ่งเหมือนตะโก
พ่อเลย
ปลาอะไร ดีไม่ใหญ่ ปล่อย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 
ใหญ่เดี๋ยวที่ช้อนตัก
พูดใหญ่ใหญ่
เออเอาตักมา
ไปยืมที่
ใหญ่ตักเรื่อง
ปลาใกล้ๆมันยังกินเลย ปวดมันยังกินเลย
เนี่ย ปลาก็อยู่แถวนี้
ใต้นี้เออ จอน
โอ้ขอบคุณ
ฮะโอ้โห มันมาตามน้ำเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไซโลได้มั้ย
ดีเลย ไม่เอาเบ็ดลง
เอามากินไหมฮะ
ไม่กิน
คุณ ลุงเอาป่ะ
เพราะผมไม่ค่อยเด็ก
ใช่ไหม
ไม่เอา
ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ติดทั้งทีติด
นึกว่าจะเป็นตะกูกนะ
เออวิ่งมันตะโกก
ระวังระวังตะโก
แรงดีแล้ว
เออก็เป็นพวกปลาคงปลากา
เออถ้าปากกาก็ยังช่วย
เนาะ เออ
ทรงคล้ายๆกัน
ใช่
แต่แถวภาคอีสานเขากินนะตามแม่น้ำชี
น่าจะไซส์โลครับ
กิน
แม่น้ำมูลอ่ะ แต่ แถวเรานี่มันเหม็น
ก็ เดี๋ยวผมปล่อยนะฮะเพราะผมไม่เอานะผม
Okay.
เอาเลยปล่อย
เปลี่ยนเป็นปลาอื่นมานะ
เออ แหมเป็นไอ้ปากกาได้ลาบเลยเนี่ย
โอ้โหแจ๋วเลย
เดี๋ยวปีนี้ไปตามมาเป็นฝูง เห็นปล่อยกินนี้ยับเลย
มันแต่ถ้าเป็นคลอง13ผมเอานะคลอง13มันจะไม่มีค่อยมีกลิ่น
เหรอ มันเหมือนผมล้างขูดเอาออกหมด
แต่บางคนเขาก็ชอบนะครับ
บางคนเขาก็กินนะเขาไปทำทอดมันอ่ะ
เอาไปลาบ
เออ
เออมีนะไอบีโอ
เอาไปทำ ทอดมันแล้วก็ทำน้ำยาใช่
เอาไปลาบไงตัดหัวออก
อ่า
ไม่เคยไปทำน้ำยา ขาวจั่วเลยเนื้อ
แล้วมีกลิ่นไหมคะเคยทำน้ำยา
น้ำยาไม่มีเพราะมันมีมันจับ
เครื่องมัน
โอ้ไซส์ใหญ่เลยคุณลุง โอ
โห
้ สุดยอดเลย
ใจนะ
ระวังร่วงของลุง
นี่ฮะ ไซส์สวยมากเลย สามมือเลย
บอกให้ไปซื้อ
ทีนี้ก็ ดูหน้า
ทำกันได้หมดแล้ว
<laughs> เอานี้มีปลอกคอมาด้วย
โอ้
ไปไหนลูกฮะ
นำหน้า
ไปไปไป นู่นเจ้าของมาแล้ว
ไม่เวิร์กซะแล้ว
<laughs>
ติ๋ว ตัวเดียว
เดี๋ยวขยับรถนิดนึงก่อน
เปลี่ยนน้ำจะเปลี่ยนสักที่ก็ได้
น้ำนิ่งแล้ว ก็สวัสดีครับนะ หลังจากที่ เราไปตกหมายที่สักครู่นี้นะฮะที่เขาขนเหล็กนะฮะ ก็ประตูก็ไม่อยากจะนั่งนะครับผม บังเอิญก็ใช้เวลาขนก็ค่อนข้างจะนานนะฮะเราก็เลยต้องกลับมาที่บ้านก็คือไม่ได้ ล่ำลาที่หมายที่ไปตกนี้นะฮะใช้เวลาไปประมาณสัก3 ชั่วโมงได้นะฮะ ก็คือ แต้มที่เราได้ก็มีปลาตะเพียนไซส์ไม่ใหญ่นะฮะก็ประมาณ 6-7 แต้มแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่กินนะเพราะตัวเล็กมากแล้วก็ประตูได้ปลาพรม1ตัว นะครับหมายนี้ถามว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ลงคลิปซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ถ้าดูภูมิทัศน์นะฮะหรือ สถานที่ถ้าคนอยู่ในพื้นที่ก็น่าจะรู้นะฮะว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมก็เป็นคลองที่รับจากคลองน้ำอ้อมนะฮะแล้วก็เป็นรับมาปุ๊บก็ไหลออกจากไหลมาคลองเปรมอีกทีหนึ่งนะฮะ จริงๆหมายนี้ถามว่ามีตัวนะฮะเป็นหมายเล็กๆแต่ปลาก็ค่อนข้างจะกินดีนะฮะคุณลุงที่ผมลงถ่ายคลิปไปด้วยก็ แกก็ไปเกือบทุกวันนะฮะก็ได้เป็นส่วนมากเหยื่อไอ้ที่หมายตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกเหมยเขียวนะขนมปังเหมยเขียวก็กินแล้วฮะมีแต้มแล้ววันที่ผมไปตกก็เป็นเหยื่อเหลือ ก็คือมีกลิ่นเลยแหละประตูยังบ่นว่าทำไมไม่ซื้อเหยื่อใหม่ <laughs> ก็คือมันเป็นเหยื่อที่ค้างมานานแล้วฮะก็คือไปตกเล่นๆนะฮะไม่ได้หวังว่าจะได้แต้มยาแต้มอะไรนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ